กะโดยสบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องสวัสดี เอฟ ซี กันเบิดจะกูสู่คนเนาะ หรือจะเป็นพ่อแม่พี่น้องทางลาวหรือทางไทยต่างประเทศนำเด้อยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube แม่ใหญ่จันดาบ้านนา Channel อีกแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย มาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันมานี่เนาะ แม่ใหญ่จันดาบ้านนาและก้าวหน้ามาเฮือนคือเก่าคือเดิมพ่อแม่พี่น้องมาพบมาพ้อมานี่ก็บอกมื้อบอกวันกันก่อนเนาะ มันนี่ก็เป็นวันพฤหัสพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเป็นวันที่สี่เด้อปีสองพันยี่สิบสี่เฮายับมอจอจันเข้ามาแล้วพ่อแม่พี่น้องเอ้ย โดยวันนี้ก็ว่าสิมาไปกินวันเกิดปีใหม่เพิ่น บ่แม่นวันเกิดเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ยลืม เป็นวันปีใหม่เพิ่นกินก่อนปีใหม่แต่ท่านไรฮอดปีใหม่แต่เพิ่นกินก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เทือนป้าใหญ่เฮาภาคทางนี่แหละเนาะคุ้นเคยกันมาแต่เก่าพ่อแม่พี่น้องเพิ่นมาฮอดจอดถึงเมื่อวานนี้ก็เลยเลยมาผูกคอต่อแขนเพิ่น ว่าไปเบิ่งก่อนเนาะพ่อแม่พี่น้องว่าเพิ่นได้หยังมารับประทานอาหารช่วงเช้าๆเนาะมาพบมาพ้อกันมื้อนี้ก็เป็นวัน พฤหัสเป็นวันที่สี่ มาพบมาพ้อก็เป็นช่วงเจ็ดโมงเช้าเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยไปติดตามรับชมกันเบิ่งก่อนเนาะ นะก่อนอื่นก็ฝากพ่อแม่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้แม่ใหญ่จันดาบ้านนาในเด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ย วันนี้ก็ได้เนาะ มาพบมาพ้อมาพบมาเจอกันคือเก่าคือเดิมหั้นแหละพ่อแม่พี่น้องเอ้ยคนเก่าคน เก่าเก่าข่าวดังก็จะมาเปิดพาเบื่อเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิ่งให้จบให้สิ้นเนาะบ่อยากเบิ่งก็เลื่อนกายพ่อแม่พี่น้องเอ้ย เว้าบ่ม่วนบ่นวลหูก็ตื้อเตือนมาได้เด้อพ่อแม่พี่น้องเอ้ยโดย ว่าถ้าไปติดตามรับชมกันเบิ่งเลยเนาะพ่อแม่พี่น้องคนหลายหรือคนน้อยว่าเพิ่นได้หยังมารับประทานอาหารช่วงเช้าเนาะ เป็นปีใหม่เพิ่นพ่อแม่พี่น้องเอ้ยเพิ่นกินก่อนปีใหม่เนาะ ก็ว่าได้พ่อแม่พี่น้อง ไปติดตามไปติดตามรับชมกันเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ปีใหม่เพิ่นเนาะพี่น้องเอ้ยเอา สบายดีเด้อป้าใหญ่เฮาเบิดทุกผู้ทุกคน
ฮะ
นี่มา
เออมาห้ามลาบ
โอ้นี่
ลาบเด้อ
ปีใหม่เพิ่นหกเฮือเลยเนาะพ่อแม่พี่น้อง
มาเร็วมาเร็ว
ผูกแขนปีใหม่เนาะ
มาไม่เฮ้ยตกกินนะ
อ่ามาเด้ออ่าสบายดีเด้อทุกคนพ่อแม่
ไม่ได้กิน
สบาย
พี่น้อง
ไม่ได้กิน
ดีมาเด้อ
เออแม่ใหญ่เตี้ยเพิ่น
ไม่ได้กินลาบเขา
กินข้าวแล้วบาทนี่เนาะแม่เพิ่นได้ไปสั่ง
กำลังหิว
กำลังหิวพ่อแม่พี่น้องเลย
แห
แกงห่านลาบไก่บ่ลาบหมูลาบหมูเนาะ
ลาบหมู
โดย
อันตีนมางานนั่นก็ตีนไก่
ว่าแกงห่านน่ะคือแกงตีนไก่เนาะ
ก็ตีนไก่ดิ
<laughs> ว่าแกงห่านน่ะตีนไก่อู้พ่อแม่พี่น้องเอ้ยมาเด้อทุกข้าวใหญ่แค่มึงแน่นี่น่ะ
เอาใช้ฉาลาบห่าน ลาบห่าน
บ่มีคนหลายปานใดอ้าวแม่ตู้โอ้ยมาแม่
มาตู้เอาไว้เป็นตู้ได้หันเนาะ
กินอิ่มแล้วก็มาแล้วกูก็
อ้าวช่างเว้าแท้เจ้าก็ได้
ได้ขนมให้แม่ตู้นะเบิดบ่ขนมนะ
อีเขามาอันมาจ้ำแจวลงไปให้หน้าโดดไปพังรักกันพอจะมาแทกหน้าแล้ว
อ่าน อืม
โอ้ยตัวใหญ่มาบอกกันผูกแขนอีกว่าเมื่อไปก้อนตัว
นี่นี่ อาสู้เรากินแน่นี่แม่เฒ่านี่เออแม่ตู้นี่
เมื่อก้อนว่ะ
เออ เพิ่นแล้วแล้วพ่อแม่พี่น้องเรียบร้อยแล้ว
อีเขาแล้วก็ลงไปพังคนจะมาแทกหน้าดิ
โอ้
มากินข้าวแล้วบ่
มาพอจะกินขนมเอ้า ไอ้เมี่ยนยักกระสอบนะออกมา
มีอย่างมากินด้วย
มายังมากินเบิดนี่ ไม่ <laughs> มามา
แม่เล่เด้อ
เออผักเมื่อแล้วเลยผู้บริมานั่น มาครับก็มีผักคือกันนะ
ให้ว่าสามถุง หลายเอาเจ้า
เอ้าคุณชะกอง
แค่กินมาได้ตัวเองนี่แต่ขนมน่ากินมาได้
นี่กับเพิ่นแล้วเรียบร้อยเรียบแล้วเนาะพี่น้องคนก็บ่ค่อยหลายปานใดเนาะ ป้าใหญ่นี่
การเล่นตะกร้ากับโทรศัพท์นะ
สบายดีแน่สบายดี
สบายดี
เปลี่ยนเพิ่นปีใหม่พ่อแม่พี่น้องป้าใหญ่เฮาเนาะเลย
ตัวแห้งมาเนี่ยขนมมาเป็นขนมมาขนมมาเนี่ย
ก็บ่ค่อยหลายยกออกมาแล้วจะมาต้องจงไว้กับธงขาดพุ่น
มาสีอัพผัดดิ
เดี๋ยวมันอัด
ใหญ่
เนี่ยได้ส่งถุงแล้วก็ผักเงินมา
เอามาเลยยังอะไร
จะเริ่มมาเริ่มไหมแม่ตู้
เดินมาเด้อ
เริ่มพ่อแม่พี่น้องกินข้าวน้ำกันเด้อ เอฟ ซี ทุกท่าน รับประทานอาหารช่วงเช้าๆเนาะ แล้วข้าวไปเลยเนาะข้าวขวดเพิ่นก็ได้
เมียเลย มาให้เมียมาให้
ต้มขนมกันมีเซลอยู่ กำลังจะกินข้าวเนาะพี่น้อง
เอาอยู่